วิธีเปลี่ยนถอดล้อรถนะครับ ใช้บล็อกทด ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เอาหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวไหนอีก
อ๋อมีตัวใดอีก
เดี๋ยวใช้ตัวไหนอีก
มีตัวใดอีกใช่ไหมครับ รอแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ บล็อก บล็อกทด ไม่ได้ใช้บล็อกลม มันไม่ใช่บล็อกลมนะครับ แล้วก็ไม่ใช้แป๊บ ไม่ ไม่ใช้ ไม่ใช่แป๊บโหน แค่สุบเข้าไปแล้วก็ หมุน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  เอ๊ะ แปลกดี จังหวะ กระทะ ล้อแตกนะครับ ถ้าเจอสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ถ้ามีอุปกรณ์แบบนี้มันก็น่าจะดีกว่า
นี่พอเรา หมุนมันเบาไปปุ๊บเราใช้ตัวนี้เลย
อ๋อครับ
มันจะได้เร็วหน่อย แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีใครออกมานะ
ครับ แล้วมันแบบว่าอุบัติเหตุแบบ ขับไม่ได้เลย <laughs> แตก แบบหลุดเลย ถ้าแตกข้างนอกมันยังหลุดออกมา เรายังเหลือเส้นหนึ่งอะนะพี่เนาะ
ได้
เรายังวิ่งคานไปได้ วิ่งข้างนอกก็ร้าวเนอะ
บางร้านขายทำนอกพื้นที่ด้วยเพราะเขามีลูกน้องไง
ครับ
รถยิงปื้ดปื้ดเลย
ครับ
เป็นไร
กระทะแตกครับ เมื่อวานกระทะแตกแล้วไม่รู้ไปเบียดกับแหนบ ยางระเบิดไปเลย
เส้นไหน
น่าขับไหมนะคันใหญ่นะ
ใช่ครับ วอลโว่
เครื่องอะไรสามแปดมั้ง
สามเจ็ด สามเจ็ดศูนย์
มันขึ้นบ่อดีด้วยดี
ใช่ กำลังมันมหาศาลเลย
ไอเราเนี่ยขึ้นอ้าม
<laughs> ของเราเค้นแล้วเค้นอีก
เรานี่เร่ง มันไม่ต้องเร่งเลย
ใช่
อันนี้เราเราไปเอาดินเนี่ยเราของใครของมันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่โคนัวไม่โคใครของมันใช่ไหม
ใช่ครับ ทีมใครทีมมัน
นู่นมั้งส้มนู่นมั้งของประเจดอ่ะ
ไม่ใช่ อยู่ตรงหลังแมคโครเขียวนี่ อันสีส้มนั้นรถบริษัทวอลโว่อะครับ
อ๋อ
ไอ้สิบล้อใหญ่อะ
เหรอ
วอลโว่สาม สามเจ็ดศูนย์
ตอนแรกนึกว่าคันที่จอดอยู่หน้านู่น
<chuckles>
หน้าทางเข้าเห็น
ยกดัมเหมือนกันเหรอ
ฟ้ามาเรื่อยๆ
<chuckles>
ร้อนๆอย่างนี้นึกถึงบล็อกลมเลย
<chuckles> ใช่ ปู๊ด ๆ แป๊บเดียวนะ
เอ๊ะผมเห็นนะไม่มีบล็อกลมเลยนี่หว่าเดี๋ยวของบริษัทมั้ง
น่าจะใช่
น่าจะของบริษัท
เนี่ยถ้ามี มีถังลมอ่ะ ถังลมที่ตัดแก๊สอะนะ
นะฮะ
อืม
ใช้ยิงได้สบาย
ไอ้ถังลมนั่นใช่ไหมครับ?
นั่นแหละ
โอเค
ยิงเข้ายิงออกได้สบาย บล็อกลมอ่ะ เคยไป ยางหน้า
ครับ
แตกอยู่แก่งคอไปวิ่งทำกันตรงนี้มัน
ครับ
ให้ช่างเขาไปทำข้างนอก
ครับ
มีพวกกันเนี่ย
อืม
ลองเปียก
อ๋อ รองเปี๊ยก
เนี่ยรถจอดอยู่นี่
ครับ รถท็อปเหรอ?
เออ
โอ้โหแตกละเอียดเลย
ครับ อืม
เก็บมันไม่โคทิ้งไอ้ทิ้งนี่ไงเลย
ใช่ ๆ ผมก็จอดไว้นี่แหละเหมือนกัน แตก
แตกละเอียด ยิบ
<chuckles> จนเหล็กหายอะ ก๊อปเก็บได้เมื่อวาน โอ้ กระทะใครวะ เราก็ไม่รู้ตัวด้วย ตอนบ่ายอะ
แหมดีนะไอ้คู่หลังมันไม่เหยียบซ้ำอีกอะ
อืม
อืม
ระเบิดอีก
เออแล้วเปิดอีกหมดปะไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวดีน็อตยังใช้ได้อยู่เนี่ย
อ๋อ ยังใช้ได้อยู่ใช่
ปกติมันขาดเลย แต่ถ้าไม่รู้คงขาดอะ
บล็อกทด นี่ครับ ปี๊ดปี๊ด
ตัวเท่าไหร่นะบอกคน
เดี๋ยวนี้ของจีนพี่มันถูกแล้ว เดี๋ยวมันพันแปด มันจะมีของคูเก้นน่ะแพงหน่อยนึง เจ็ดแปดพัน แต่มันดีกว่านี้นะ มันจะมีสองขยัก หมุนฟืด
รอบเร็วรอบช้าเหรอ
ครับผม อันนี้ของอันนี้ของรุ่นเก่า เริ่มแรกมันสองมันเกือบสามพันนั่นเดี๋ยวนี้เหลือพันแปดมั้ง
หมุนหนักไหมครับ
ไม่หนัก
ไม่หนักเนาะ
เบา
เอา
ดีกว่าแป๊บ
ได้
แป๊บขยมไปขยมมาเดี๋ยวดีด
<laughs> แป๊บงอเลยนะ
ใช่
อันนี้ถ้าถ้าเราหมุนถ้ามันแน่นมันลั่นไหม
มันเอาแค่แบบพอตึงปุ๊บเอาแค่ สักสองรอบตึงๆมือพอพี่
อ๋อ
แต่ถ้าน็อตบางตัวมันไม่ลั่นดิ
เหรอ
มันปื๊ดฟึดขาดเลย
ขาดเลย
แค่ตึงๆมือพอละ
สมัยก่อนเนี่ย แป๊บอะแป๊บยังงออะ
เออ
แป๊บขาวอะนะ
ใช่ โหนั่นนะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ถ้า บล็อกยิงไม่ออกอะไรไม่ออกได้ตัวนี้หมุนลั่นโป๊ะ
กระทะ แตกเขียวเกียบ
อันนี้พอดีเลยคันนี้ อันนี้พอดีเลยเนี่ย
กระทะแตก
แตกแต่เมื่อวานนั่นแหละ
เออที่ว่าปึ้มมือนะ
ใช่ครับ
เอ้ยว่ารถใครมันวิ่งเที่ยววางใครมีวางแล้วเปิดเที่ยว
<laughs> ตอนแรกนึกว่าแตกธรรมดาขี่ลงไปในบ่อเลย
เออเออเออ
จนพวกข้างล่างบอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้
เออเออ
ล้อมัน
เอาไปไหมมอส
ถ่ายไปถ่ายมา
มอส รอไหน
เที่ยงทำกันอ่ะ
รอไหน มาไหนๆก็มาทีเดียวแล้วเราเห็นแล้วไปแล้วเว้ยเดี๋ยวระเบิด
เฮ้ยอย่างเงี้ย
เสาะลองไว้ไง
ไม่ต้องโทรหานะไม่ว่างนะนี่นี่แซงคิวมาให้พี่อยู่เลย
ยังไม่ไม่นานนานมาเลย
โอ้โหงานหน้าบ้านเต็มเลยนี่ก็ยังไม่เสร็จเลยเปลี่ยนยางรถไถฟอร์ดอะ
รถค่ะ
รถไถไม่รู้จัก
บอก
เดี๋ยวผมทำที่กับนัดตั้งแต่วานแล้ว
ผมยับเลยเนี่ย
เจอน้ำมันไหม
ลองเจอไปไหน ตัก
ลิ้นอยู่
แตกเกือบยับ
ลงไหนต่อน่ะ
นะ
ไปไหนต่อน่ะ
กลับบ้านเลยวิ่งบ้าน
เยอะเลยอ่ะ
สิบกว่าไร่
โอ้ ไกลไปละ
ห้า
เราดินไหนเนี่ย
อืม
ผมส่งไหน
ถ้าน้ำเต็มนี่ไป
โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วเสร็จนี่ก็วิ่งหา
สวัสดีครับ